สวัสดีครับพี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยและชาวไทยใหญ่และชาวกะเหรี่ยงทุกๆท่านครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วกับเจลงสามเล่าในวันที่ 11 พฤศจิกายน 2565 พบกันเช่นเคยในรายการสถานการณ์การรบกันในประเทศเมียนมาครับเช้าวันนี้ผมมีข่าวอยู่หลายเรื่องนะครับจะมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องคุณผู้ฟังไปนะครับข่าวก็เป็นข่าวการรบกันที่รัฐกะเหรี่ยง KNU นะครับที่ได้เกิดการปะทะกันอย่างหนักนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพลูกน้องมินลายที่ได้บุกเข้ามาในพื้นที่ของกะเหรี่ยง KNU นะครับเพราะว่าฝ่ายกองกำลังกะเหรี่ยง KNU และกะเหรี่ยง KNLA ไล่ตรวจสอบในพื้นที่ใช้โดรนขนาดใหญ่ตรวจสอบทางเข้าหมู่บ้านต่างๆและทางเข้าพื้นที่ต่างๆนะครับก็ได้เจอขบวนของกองทัพลูกน้องมินลายที่ได้บุกเข้ามานะครับก็ได้มีกองกำลัง KNLA ไล่ติด RPG ไปถึงระเบิดชัยขบวนของกองทัพลูกน้องมาลายมีการเสียชีวิตไป 5 นายและบาดเจ็บ10 กว่านายนะครับเพราะว่าในพื้นที่ที่ได้เกิดการปะทะได้ และยิงกันเช้าวันนี้ในเวลาตี 4และตี 5นะครับถึงมาทั้งวันนะครับก็ได้เกิดการปะทะกันขึ้นตั้งแต่เช้านะครับก็เพราะว่าวานนี้และเกิดการปะทะกันตั้งแต่ในเวลา 15 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกามาถึงเวลา 3 ทุ่มนะครับการยุติการยิงกันก็ไม่สามารถยุติได้นะครับทั้งสองฝ่ายก็ตึงกำลังกันและยิงกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับพี่น้องประชาชนที่มีในหมู่บ้านและในพื้นที่ต่างๆรายงานมาว่าฝ่ายกองทัพลูกน้องอะไรที่กำลังขนขบวนเข้ามานะครับที่ได้เดินเท้าเข้ามาในพื้นที่ก็มีการเดินขบวนเข้ามาประมาณ 200 กันนายนะครับก็เลยถูกฝ่ายกองกำลัง KNLA ใช้โดรนถึงระเบิดชัยทำให้ฝ่ายกองทัพลูกน้องหลายต้องได้หยุดการขบวนเข้ามาในพื้นที่นะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพลูกน้องหลายมีการเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บนะครับหลังผ่านมาในเวลา 15 นาฬิกานะครับก็ได้มีเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพนินอ่อนที่ได้บินเข้ามาในพื้นที่ของกองกำลังกะเหรี่ยง KNLA 2 ลำมาขนผู้บาดเจ็บและผู้ได้เสียชีวิตในพื้นที่ออกจากพื้นที่ไปลงที่จังหวัดเมียวดีนะครับก็บางลำก็ไปที่มันดาเลที่ในยานกุ้งและในเมืองหลวงที่มีการควบคุมทางเฮลิคอปเตอร์นะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพลูกน้องมินลายที่ได้ประจำการในพื้นที่ก็พยายามยิงปืนใหญ่และปืนโคกต่างๆนานามาตกใส่ในบริเวณพื้นที่ของกองกำลัง KNLA ที่ได้กำลังใช้โดรนตรวจสอบและมีการโจมตีทางโดรนอยู่อย่างต่อเนื่องนั้นทำให้ฝ่ายกองทัพลูกน้องมินลายยิงโดรนของกองกำลัง KNLA ตกไป1ลำนะครับและฝ่ายกองกำลัง KNLA ก็ได้ย้ายพื้นที่และไป ปักหลักที่ใหม่นะครับก็ไปใช้โดรนทิ้งระเบิดใส่อยู่2ลูกนะครับก็ได้ทำให้ฝ่ายกองทัพลูกน้องมินลายที่ได้เลื่อนขบวนเข้ามาในพื้นที่ของกองกำลัง KNU KNLA นั้นไม่สามารถกล้าเข้านะครับก็ได้มีการหยุดขบวนไปก่อนนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพลูกน้องมินลายที่ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์มาทิ้งระเบิดข่มขู่พี่น้องประชาชนและกองกำลัง KNU KNLA นั้นก็ไม่สามารถเข้าได้เพราะว่ากลัว เฮลิคอปเตอร์ของกองทัพลูกน้องมินลายร่วงนะครับก็ได้มีพี่น้องประชาชนรายงานมาว่าในพื้นที่ของกะเหรี่ยง KNU นั้นมีทหารเป็นจำนวนมากที่ได้ประจำการและไปปักหลักซุ่มยิงกองทัพลูกน้องมินลายนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพลูกน้องมินลายที่ได้เข้ามาก็มาถูกวงล้อมของกองกำลังกะเหรี่ยง KNU นะครับเพราะว่าในเวลานี้กองกำลัง KNU ก็ได้ใช้ทางโดรนตรวจสอบพื้นที่ต่างๆนะครับทำให้ฝ่ายกองทัพลูกน้องมินลายก็ได้บุกเข้ามาในพื้นที่ยากขึ้นนะครับ ในเวลา 14 นาฬิกาได้มีพี่น้องประชาชนในพื้นที่วอลเล่รายงานมาว่าภัยกองทัพลูกน้องมินลายยิงปืนใหญ่เข้ามาในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนและมาตกใส่ในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนทำให้รถจักรยานยนต์ของพี่น้องประชาชนได้รับความเสียหาย2คันนะครับและฝ่ายกองทัพลูกน้องมินลายก็พยายามทิ้งระเบิดลงจากเฮลิคอปเตอร์อีก2ลูกนะครับก็มีการยิงปืนใหญ่เข้ามาในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนวอลเล่และกรเรือกในพื้นที่ของกะเหรี่ยง KNLA นะครับและฝ่ายกองกำลังกะเหรี่ยง KNLA ที่ได้ประจำการลาดตระเวนตามพื้นที่และในพื้นที่เกษตรกรต่างๆมีการตรวจสอบทางเข้าและทางออกพื้นที่นั้นก็มีการใช้ทางโดรนตรวจสอบพื้นที่เช่นกันนะครับก็ทำให้ฝ่ายกองทัพลูกน้องมินลายยิงร่วงอีกหนึ่งลำนะครับเพราะว่าในเวลาผ่านมา2วันก็ได้ทำให้เรือโดรนของกองกำลัง KNLA ร่วงไป2ลำนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพลูกน้องมินลายที่ได้ประจำการลาดตระเวนในพื้นที่นั้นพยายามจะเข้ามาในพื้นที่ของกองกำลัง KNLA ให้ได้นะครับแล้วเรามาต่อกันที่ประเด็นที่2นะครับก็เข้ามาในพื้นที่กองกำลัง KNDF และ KPDF นะครับก็ได้เกิดการประทะกันกับกองทัพลูกน้องมินลายที่ในพื้นที่กระดิ่งแดงนะครับมาในพื้นที่ของยาตองตูและมาในจังหวัดลอยก่อนะครับเพราะว่าภายกองทัพลูกน้องมินลายที่ได้ขนขบวนรถเข้ามาในพื้นที่ของรัฐกระดิ่งแรงกรณี PDF และ KNDF นั้นและมีการเข้ามาในพื้นที่นะครับก็เลยมาเจอกองกำลัง KNDF ซุ่มยิงทำให้ขบวนของกองทัพลูกน้องมินลายเสียหายไป2คันนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพลูกน้องมินลายที่ได้ขนขบวนเข้ามาในพื้นที่พร้อมทั้งเสบียงอาหารอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับที่จะเข้ามาเสริมให้แนวหน้าของกองทัพลูกน้องมินลายที่ได้ประจำการในจังหวัดเลยก็นะครับก็ได้เกิดการประทะกันและยิงกันไปมากินเวลา2ชั่วโมง 51 นาทีนะครับ เพราะว่ากองกำลัง KA และ PDF และ KNDF ที่ได้ร่วมกันโจมตีกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายนะครับ ทั้งสองฝ่ายก็ได้มีการบาดเจ็บและเสียชีวิตเช่นกันนะครับ ฝ่ายกองกำลัง KNDF ได้เสียชีวิตไป 1 นาย และบาดเจ็บ 2 นายนะครับ และฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายก็เสียชีวิตไป 4 นาย และบาดเจ็บ 6 นายนะครับ ในเวลานี้เพราะว่าฝ่ายกองกำลัง KNDF ได้เปรียบกว่านะครับ ฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายที่ได้บุกเข้ามาในสถานที่ของกองกำลัง KNDF นั้น และมีการประสานงานให้ขนเฮลิคอปเตอร์มาทิ้งระเบิดและยิงช่วยทหารกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายที่ได้บุกเข้ามาในพื้นที่ของกองกำลัง KNDF และ KA นะครับ และฝ่ายกองกำลัง KNDF และ KA ได้ซุ่มยิงเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายหล่นไปหนึ่งนัดนะครับ ฝ่ายเฮลิคอปเตอร์ก็ได้มีการวนกลับไปทันทีนะครับ เมื่อวานเวลา 12 นาฬิกา 5 นาที ได้มีเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายหนึ่งลำนะครับ เข้ามาบินลาดตระเวนในพื้นที่ของกองกำลัง KNDF และ KA นะครับ ก็ได้มีการเกิดการปะทะกันขึ้นนะครับ ฝ่ายทางอากาศของกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายยิงปืนกลไปมั่วซั่วและยิงไปทุกทิศทุกทางนะครับ ยิงลงมาในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ เพราะฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายที่ได้ใช้ทางอากาศยานและเฮลิคอปเตอร์เข้ามาตรวจสอบในพื้นที่นะครับ ก็มีขบวนของกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่าย 100 กว่านายนะครับ เพราะว่าจะบุกเข้ามาในพื้นที่ของกองกำลัง KNDF นะครับ แต่ไม่สามารถขึ้นได้ และได้ถูกทางกองกำลัง KNDF ได้ประจำการและซุ่มยิงอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายที่ได้ประสานงานจะบุกเข้ามาในพื้นที่ของกองกำลัง KA ให้ได้นะครับ แต่ได้ผิดพลาดไปนะครับ มาถูกดักระเบิดของกองกำลัง KA ได้เสียชีวิตคาที่สามนายนะครับ มาเช้าวันนี้ทั้งสองฝ่ายก็ยังยิงปืนไปมาอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ทั้งสองฝ่ายก็ตึงกำลังกันนะครับ ทำให้ทางทหารมินอ่องหล่ายที่ได้เสริมทัพเข้ามาในพื้นที่ก็ไม่สามารถเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าฝ่ายกองกำลัง KA และ KNDF ได้สกัดพื้นที่ไว้อย่างแน่นหนานะครับ ในเวลาตี 3 นะครับ ได้มีพี่น้องประชาชนได้ตื่นตระหนกตกใจ ได้หนีออกจากหมู่บ้าน เพราะว่าตกใจแรงระเบิดของกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายทิ้งลงมาใกล้หมู่บ้านนะครับ ก็ได้พากันไปหาที่ปลอดภัยนะครับ ครับ สำหรับเรื่องของสถานการณ์การรบกันเช้าวันนี้ ผมขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนะครับ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ